ปุ๋ยคอกที่หมักแล้วนะครับ มันจะมีธาตุไนโตรเจนสูงนะครับ ต้นไม้ของเราก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดี ใบของพืชมีสีเขียวสดรากพืชสามารถดูดซับธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยคอกนี้ไปใช้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องผ่านกระบวนการหมักอีกสำหรับวิธีทำนะครับ เทปุ๋ยคอกนะครับ ลงในกระบะที่เราจะทำการผสมนะครับ จากนั้นนะครับก็โรยลำนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ประมาณ 1 แก้วนะครับ กากน้ำตาลนะครับประมาณ 1 กิโลครับตีกากน้ำตาลให้ละลายให้หมดนำมาราดรดทำการผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เราจะทำการหมักในกระสอบนะครับ กระบวนการหมักใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือน หรือว่า 15 วันสามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับปุ๋ยคอกที่เป็นแล้วนะครับนำไปใส่พืชผักนะครับที่อยู่ในแปลงนะครับหว่านให้ทั่วแปลงเลยนะครับสำหรับการหมักปุ๋ยคอกสูตรนี้ทดลองใช้แล้วรับรองได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับสำหรับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการหมักปุ๋ยคอกครับ สาเหตุที่เราต้องหมักปุ๋ยคอกก่อนนะครับ เนื่องจากปุ๋ยคอกนี้ที่สัตว์ของเราถ่ายออกมาแล้วมันยังไม่ได้เป็นปุ๋ยนะครับ เราจึงต้องนำมาหมักเสียก่อนเพื่อเวลานำไปใช้มันจะเป็นผลดีต่อพืช พืชก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย แต่ถ้าเราไม่หมักนะครับ เรานำไปใส่ต้นพืชของเรา มันจะทำให้ต้นพืชของเราเหลืองนะครับ หรือว่าอาจจะตายได้ สาเหตุที่ทำให้ต้นพืชเหลืองหรือตาย ก็เนื่องจากขี้วัวที่เราไปใส่มันยังไม่ได้เป็นปุ๋ยนะครับ มันก็จะเกิดกระบวนการหมักทำให้รากพืชของเราได้รับความเสียหายนะครับ เพราะปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกของเราเนี่ยมันจะเกิดความร้อนครับ แล้วก็ในขี้วัวนะครับมันก็ยังมีเชื้อราอาจจะสร้างความเสียหายให้กับต้นพืชของเราได้ครับ ปุ๋ยคอกที่หมักแล้วนะครับ ก็จะมีประโยชน์มากมายเลยนะครับ ก็มันจะมีในปุ๋ยคอกนี้จะมีธาตุไนโตรเจนสูงนะครับเวลาเราหมักแล้วนำไปใส่ต้นไม้ของเรา ต้นไม้ของเราก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดีทำให้ใบของพืชนะมีสีเขียวสดนะครับ เพราะปุ๋ยคอกนะครับที่ผ่านการหมักแล้วต้นพืชสามารถนำไปใช้ได้เลย รากพืชสามารถดูดซับธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยคอกนี้ไปใช้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องผ่านกระบวนการหมักอีกนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็มีขี้วัวนะครับ1กระสอบครับก็น้ำเปล่าครับ กากน้ำตาลครับ น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับก็รำข้าวภาชนะสำหรับผสมนะครับแล้วก็จอบครับแก้วสำหรับตวง อุปกรณ์หลักๆก็จะมีขี้วัวน้ำแล้วก็จุลินทรีย์อย่างอื่นไม่มีก็ได้นะครับ
ถ้าเราไม่มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยเราใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมครับ
สามารถใช้จุลินทรีย์อย่างอื่นแทนได้ครับ เช่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์เจ้าปวก หรือว่าจุลินทรีย์ EM ครับ สามารถใช้แทนกันได้ครับ สำหรับวิธีทำนะครับ เราก็ทำการเทปุ๋ยคอกนะครับ ลงในกระบะที่เราจะทำการผสมนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการโรย ลำนะครับ สำหรับลำวันนี้เราใช้แค่1กิโลนะครับหรือถ้าใครมีลำเยอะก็สามารถใช้เยอะได้ต่อไปเราจะเตรียมการในส่วนที่เป็นน้ำนะครับ โดยเราจะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับประมาณ1แก้วนะครับสามารถใส่เยอะกว่านี้ได้ครับ แล้วก็ตามด้วยกากน้ำตาลนะครับประมาณ1กิโลครับทำการผสมครับโดยตีกากน้ำตาลให้ละลายให้หมดนะครับ
เราใช้น้ำกี่ลิตรครับ
น้ำ10 ลิตรครับประมาณ10 ลิตร ต่อไปนะครับเราก็จะนำมา ราดรด ส่วนที่เป็นน้ำนะครับเราไม่ต้องใส่หมดนะครับเราทำการผสมดูก่อนนะครับว่าความชื้นมันได้ยังแต่ถ้าความชื้นยังไม่ได้เราก็สามารถเติมส่วนที่เป็นน้ำลงไปอีกได้ครับต่อไปครับเราจะทำการผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หลังจากที่เราทำการผสมเสร็จนะครับต่อไปจะเป็นการเช็คความชื้นครับโดยการที่เรากำนะครับกำแล้วสามารถเป็นก้อนหรือว่าไม่แตกแสดงว่าความชื้นเราได้แล้วนะครับหรือถ้าความชื้นยังไม่ได้เราก็สามารถเติมน้ำจนกว่าที่จะได้ความชื้นที่พอเหมาะนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการนำปุ๋ยคอก ใส่ในกระสอบนะครับ เราจะทำการหมักในกระสอบนะครับ กระสอบที่เราใช้หมักนะครับเป็นกระสอบเคลือบนะครับ จะช่วยรักษาความชื้นได้ดีนะครับ หลังจากเราใส่ในกระสอบเสร็จเรียบร้อยเราก็รัดปากถุงด้วยเชือกฟางนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับกระบวนการหมักก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1เดือนหรือว่า15วันก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับวิธีการเช็คนะครับว่าเราจะสามารถนำปุ๋ยที่เราหมักไปใช้ได้แล้วก็คือเราใช้มือของเรานะครับสัมผัสดูนะครับว่า ถ้าปุ๋ยของเรายังมีความร้อนอยู่เราก็ยังไม่ต้องนำไปใช้เนื่องจากมันยังอยู่ในกระบวนการหมักอยู่นะครับถ้ามันนำไปใช้ได้ก็คือเราสัมผัสแล้วมันมีความเย็นเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ แล้วก็ลักษณะของปุ๋ยที่เราทำการหมักนะครับมันก็จะแตกต่างจากที่เรายังไม่หมักปุ๋ยที่เรายังไม่หมัก มันจะมีลักษณะเป็นแข็งกระด้างนะครับปุ๋ยที่เราทำการหมักแล้วจะมีลักษณะมีความนุ่มนะครับหรือว่าร่วนซุยครับ การใช้งานนะครับก็สามารถนำไปใส่โคนต้นไม้ได้เลยนะครับหรือว่าเราจะเอาไปโรยตามแปลงผักของเราหรือว่าเราจะนำตัวนี้ไปผสมกับดินปลูกได้เลยนะครับ ปริมาณการใช้นะครับถ้าสมมุติว่าใส่ในไม้กระถางนะครับประมาณ1หรือ2กำมือได้ครับใส่บริเวณขอบกระถางนะครับไม่ต้องใส่ตามโคนนะครับ ตามแปลงผักนะครับเราก็จะโรยบางๆทั่วๆแปลงนะครับ เราก็ต้องสังเกตพืชของเราด้วยนะครับถ้ามันยังมีความเขียวอยู่หรือว่ามีการแตกยอดแตกอะไรอยู่เราก็ไม่ต้องนำไปใส่นะครับหรือว่าพืชของเราเหลืองเริ่มขาดสารอาหารแล้วเราก็นำปุ๋ยไปใส่ให้มันครับ ปุ๋ยของเราที่หมักแล้วเราสามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานนะครับหรือว่าจนกว่าที่เราจะใช้หมดนะครับ สามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับใช้กับพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ผลนะครับหรือว่าใต้โคนต้นไม้ใหญ่นะครับหรือว่าไม้ป่านะครับ การหมักแบบนี้นะครับสามารถใช้กับมูลสัตว์ได้เกือบทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ควายขี้ไก่ขี้ม้าขี้แพะพวกนี้ครับมูลช้างมูลอะไรได้หมดครับ ตัวอย่างนะครับที่เราทำการหมักปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยคอกที่เป็นแล้วนะครับโดยสังเกตว่ามันจะมีความร่วนซุยนะครับแล้วก็เวลาเราใช้มือล้วงลงไปนะครับ ก็จะมีความเย็นครับไม่เกิดความร้อนนะครับ ต่อไปเราจะ ทำการสาธิตการใช้งานครับ เดี๋ยวเราจะนำปุ๋ยที่เป็นแล้วนะครับนำไปเป็นตัวอย่างในการใช้งานกับพืชผักนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ไม้กระถางนะครับโดยใส่บริเวณขอบกระถางนะครับ ประมาณ2กำมือครับพอครับ จะนำไปใส่ พืชผักนะครับที่อยู่ในแปลงนะครับ ทำการโรยบางๆนะครับ หว่านให้ทั่วแปลงเลยนะครับ สำหรับผู้ชมนะครับที่ชมรายการนี้อยู่นะครับการหมักปุ๋ยคอกนะครับเป็นวิธีการที่ง่ายนะครับขั้นตอนการทำที่ไม่ยุ่งยากเรายอมเสียเวลาอีกนิดนะครับเพื่อต้นไม้ของเรานะครับเมื่อปุ๋ยคอกที่เราหมักแล้วเราก็สามารถนำไปใช้กับต้นไม้ได้เลยต้นไม้สามารถนำธาตุอาหารไปเลี้ยงลำต้นหรือว่าดอกผลของมันได้เลยนะครับสำหรับการหมักปุ๋ยคอกสูตรนี้ทดลองใช้แล้วรับรองได้ผลดีครับ